อันนี้ขายจากไหนทุเรียน โลเศร้าเป็นพันธุ์อย่างคนนี้
อันนี้พันธุ์ธรรมชาติ
พันธุ์ธรรมศาสตร์บ่ อันนี้ปอกให้กินเลยวะ
บอกได้ว่ามัน
มันสุกบ่
สุกแล้ว เออเอาหน่อยหน่อย
โดยอันใดก็ได้จ้ะ
นะหน่วยละโล
แต่ว่าซื้อพันธุ์คือจังได
มันก็แล้วแต่เขาเขาเจ้าเขาเหนียว
อ๋อ
เป็น คันตัวเหลืองเขาจะเอิ้นข้าวเหนียวคันตัวขาวเขาจะเอิ้นข้าวเจ้า
สหพันธ์บ่โดยปอกให้พลอยกินนำ จะกินอยู่นี่นี่แหละ รถไปแล้วตัดว่านเขายานบ่ทันรถ อ๋อทุเรียนธรรมศาสตร์บ่
มันบ่คือทุเรียนแบบเพิ่นว่าม่อนเออหยัง
หมอนทอง มันสุกอยู่บ่หันคือมันเขียว
ล่างของเขาแนวนี้
ถามเตียง
นี่นะ เป็นยังไง ผู้พรนี่
สบายดี ขอทายในจักหน่อย อันนี้ผักหยังครับเนี่ย ผักหวาน หวานปลา น้องตุน
โดย
น้องตุนเรียนอยู่ชั้นไหนกันล่ะ เรียนบ่ อยู่มเจ็ดบ่ก็สิจบแล้วตัวเนี่ยคือจบแล้ว มาอุดหนุนร้านน้องตุนได้นะครับ
สวย
ตรง ออกจากน้ำตกตาดฟานก็ร้านสุดท้ายแม่นบ่
สามแปด
อ่าร้านสุดท้ายนะครับ น้องตุนและน้องอะไรนะครับ
น้องสวย
น้องสวยสวยสวยสมชื่อเลยนะครับ กับน้องตุ่น มาอุดหนุนได้นะครับอ่ะโปรโมทได้จังน้อยบอกจังน้อย
มาสู่ซอยหนูตุนแหน่เด้
ทุเรียนข้าวโพด
อ
โดยโดยโดยตาหักแล้วแหละโอเคครับผมขอบใจเด้อ
โดยขอบใจ
โดยขอบใจ
มา มาแวะมาหาสิพาเที่ยวเมืองปากซอง หากอ้ายได้มาอย่าลืมมาแวะ ปากซอง
มาทุเรียน เม็ดจะใหญ่หน่อยแต่หวานนะหวาน เป็นพันธุ์พื้นเมืองของอันนี้ยังเมืองปากซองเนาะ
แม่น เขาเอิ้นว่าพันธุ์นี้ตัวสีเหลืองสีขาวนี่เขาเอิ้นว่าข้าวเจ้าพันธุ์สีเหลืองมันพันธุ์ข้าวเหนียว
อ๋อ หวานอยู่ อร่อย ทุเรียนพันธุ์ข้าวเจ้านะฮะจะออกสีขาวๆหน่อย แต่ถ้าพันธุ์ข้าวเหนียวจะออกสีเหลืองๆ มันเป็นยังครับ เปียกมาแต่แต่ตาดอยู่แล้วผิดซ้ำนี่แหละ อันนี้ฝากไว้กินไหม
ขึ้นปักเซ่บ่ลูกขึ้นตอกอีก
ขึ้นรักรักแปด
โอ้รักแต่ขึ้นปักเซ่
ตอนได้ก็นี้ว่าอันนี้สร้างหา
กินเบิดบ่อ้าย
ว่ากินครับท่านนั่นแหละ
กินเบิดสิให้เล็กน้อย
ขอบใจ
อันนี้น้อยกินเลย
ขอบใจขอบใจ
เอาบ่เอานี่บ่เฮ้ย
ให้แม่
สมฟัน
แม่น
ใครจังไดหัน
พวงละซาวติเออจี้กินอยู่
อ๋อ
มกใส่ไฟคือมกใส่
เอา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 สามบ่เอาเอาซ้ำนั่นก่อน อืม อันนี้
ผักหวานมะขามป้อม
มะขามป้อมใครจังไดเนี่ย
โลเจ็ดพัน
อันนี้ได้เนี่ยนี่
ตัวนั้นมักจันแต่ในครับปอกมันไปดองเหลาดองยา
อันนี้ใครจังไดนี่
ตัวนี้โลโลหาพัน
โลหะพัน
ตัวนี้โลเจ็ดครับโดย
เอาโดยโดยขอบใจ
ขอ
โอเค โลใดก็มานี่
โลหาพัน
โลโลหะพัน
โดย
อันนี้ก็สมฟ้านบ่
ส้มผ้าตัวนี้ผักหวานผักกูดแดงหมักเวอร์
อันนี้ผักผักกูด
โดยโดยผักกูดแดง
ผักกูดแดง
โดย
อันนี้ผักหวาน
ตัวนี้ผักหวานป่าซัมมาซาเอายังเด้ยังเด้
อ๋อ โอ้ยขอบใจเด้อ
ใจคือกัน
อันนี้ห้าพันนะครับ เยอะมากๆ มาไปขอเมื่อกันเด้อ
เยอะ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  โดยโดยโดย
โดยโดย
ปากซองผู้เพียงบ่ละเวงต่างชาติมาเห็นให้ขนานนามมา ว่าเป็นดินแดนหมากแหน่งใบเอซา ชื่อเสียงก้องฟ้ากาแฟหอมแซ่บอีหลี ดินแดนแห่งเมืองปากซอง ผู้คนยกย่องว่างามนักหนา วิถีชีวิตชนเผ่ามีมา ค้าขายสินค้ารุ่งเรืองเจริญ เดินทางผ่านโค้งภูผา ดวงดอกมาลาเบ่งบานแคมทาง เป็นซอเป็นพุ่มอุ่มทุ่มสวยงาม อ่อนซ้อนยำผ่านน้ำตกตาดฟานผา สัน โอ้พื้นแผ่นดินลาวใต้ผู้ใดได้ไปเห็นแล้วบ่อยากลา กาแฟแดนหนาวข้าวขาวเมืองเย็น เหมือนหนึ่งว่าเป็นดังสวรรค์ปั้นมา มาแวะมาหาสิพาเที่ยวเมืองปากซอง หากอ้ายได้มาอย่าลืมมาแวะปากซอง กาแฟแดนหนาวสาวแก้มขาวแก้มแดง กาแฟก็หอมแก้มน้องก็หอม อยากให้มาลองเที่ยวชมลาวใต้ อนุสาวรีย์ก็งามสวยเด่นอากาศเย็นชื่นใจ ธรรมศาสตร์สั่งไว้สมคำล่ำลือ โอ้พื้นแผ่นดินลาวใต้ผู้ใดได้ไปเห็นแล้วบ่อยากลา กาแฟแดนหนาวข้าวขาวเมืองเย็น เหมือนหนึ่งว่าเป็นดังสวรรค์ปั้นมา มาแวะมาหาสิพาเที่ยวเมืองปากซอง หากอ้ายได้มาอย่าลืมแวะปากซอง สิพาอ้ายเลาะลอง กินข้าวไก่ลาดแดนหนาว
เราต้องไปกลับรถที่วงเวียนนะครับ ถ้าจำไม่ผิด วงเวียน วงเวียน ขับถูกไหมเนี่ย น่าจะถูกนะครับ โอ้ รถบรรทุกเป็ดเต็มคันเลย นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเอาตั๋ว ก่อนนะครับ โอ้ ร้อนมากๆเลย รถจะออกบ่ายสามนะครับ ตอนนี้บ่ายสองสี่สิบแล้ว เรามาทันเวลา เรามาก่อนเวลานะครับ เดี๋ยว เราจะได้วิ่งเข้าไปที่หลักสองเพื่อจะไปเอารถเช่าไปคืนนะครับ ตรงนี้เราจะต้องเลี้ยวขวา เลี้ยวขวา นี่ไปทางไหน น้องคน อันนี้คือ ตลาดหลักแปดนะครับ ก็มี ของจำหน่ายเยอะแยะมากมาย ขอแต่มีเงินซื้อซื้อได้หมด ตอนนี้เรามาถึงคิวรถหลักแปดแล้ว เดี๋ยวเราจะไป เอาตั๋วกันก่อนนะครับ รถเราออกบ่ายสาม แต่ตอนนี้บ่ายสองสี่สิบนะครับ เราจะต้องเอารถไปคืนก่อน แล้วเราจะไปดักขึ้นรถอยู่ที่ คิวรถหลักสามนะครับ ไป นี่คือสถานีขนส่ง คิวรถหลักแปด เราไปแลกตั๋วก่อน อันนี้คือตั๋วชั่วคราวนะครับ ที่ทางอันนี้ให้ เราต้องมาแลกตั๋วก่อน นายมาแล้ว เดี๋ยวข่อยไปขึ้นรถก่อน ได้ตั๋วแล้ว